ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเตมีคือเป็นประวัติของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเสวยพระชาติเป็นพระเตมีชาตินี้ท่านกล่าวว่าเป็นชาติเนคขมะบรมี ก็ยัขอต่อจากวันนี้จะขอย้อนสักนิดหนึ่งเพื่อว่าจะเน,นในเรื่อความเข้ากันเนื้อความตอนนี้มีว่าเมื่อพระราชาจะถามพระเตมีว่าพ่อเตมีพ่อบริโภคแต่ใบไม้แล้วก็ผลไม้ในป่าทำไมยังมีร่างกายสุดใสไม่สุข,ขอม เป็นเรื่องน่าแปลกใจเพราะตามธรรมดาคนเรานะําบบำรุงร่างกายด้วยดีแสนดีด้วยอาหารการบริโภคเกี่ยวกับเนื้อสัตว์แล้วก็เกี่ยวกับยารักษาโรคธรรมดาแพทย์ทั้งหลายบอกว่าอย่างนั้นมีวิตามินแก่อย่างนั้นช่วยอย่างนี้บำรุงอย่างโน,น้นแต่ร่างกายของคนผู้นั้นก็ยังไม่สดใสเท่าพอ แม้ว่าพ่ออยู่แต่ในป่ากินแต่ใบไม้กินแต่ลูกไม้หัวผูกหัวผือหัวมันทำไมร่างกายพ่อเต็มมีนั่นเจียงได้มีร่างกายสดใสที่ปกติพระเตมีราชกุมารยิงกราบทูลพระจุลิดาให้ทรงทราบว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐการที่เป็นเช่นนี้ก็เห็นว่า การสละความห่วงใหญ่ไม่ให้มาเกาะเกี่ยวกับจิตใจอะไรที่ร่วมไปแล้วก็ไม่ตามคิดเศร้าโศกและก็ไม่คิดอยากจะได้สิ่งที่ยังไม่มาถึงพยายามรักษาจิตใจในสิ่งที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น ยึงทำให้ผิวพันธ์ของหม่อมฉันเส้าหมองพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อถึงตอนนี้อจะมาขอแถมสินี้หนึ่งสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ประเตมีตอบแก่พระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระราชวิดานั้นนี่เป็นเรื่องของความจริงเจนว่าคนที่มีอารมณ์วุ่นวายเนี่ยมีร่างกายเส้าหมองหน้าตาก็เส้ามองแก่เร็ว ้ที่ท่านบอกว่าการสละความห่วงใยไม่ให้จิตใจไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงหรือว่าอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วหรือว่าอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วนั่นถึงแม้ว่าเราจะไปย้อนคิดมันยังไงยังไงมันก็ามาไม่ได้มันไร้ประโยชน์สิ่งที่ยังไม่มาถึงเราจะดึงให้มันมาไม่ก็มาไม่ได้ ถ้าเราทุกคนรักษาจิตใจในปัจจุบันนี้ให้มันมีความสุขความสุขที่เะเพิ่งมีในขณะในปัจจุบันที่มันสุขจริงๆนั่นก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักคำว่ารักอยู่ที่ไหนจิตใจสบายใจที่นั่นให้จิตใจเขา,ารักอยู่เสมอว่ารัก คนและรักสัตว์ในโลกนี้ทั้งหมดเสมอกันเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใครจิตใจมันก็ชุ่มชื่นรายการที่สองมีจิจกรุณา,าสงสารปราถนาจะเกื้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุขถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยสำหรับเรากำลังใจแบบนี้เป็นกำลังใจที่ผ่องใสทำให้ใจสบาย เรายการที่สามถ้าจิตใจของเราไม่อิฉาริเสียใครเห็นใครได้ดีพรอย,ยินดีกับความดีของเขาแล้วก็ลอกแบบลอกแผลของเขามาประพฤติปฏิบัติใจเราก็เป็นสุขเรายการที้สี่มิเบขาอย่างที่พระเตมีว่าว่าสิ่งใดที่ผ่านไปแม้ว่าจะเป็นวิสัยทำให้ใจเราเศร้าโศกเราก็ไม่ ไม่เศร้าโศกเพราะว่านั่นมันเป็นเรื่องผ่านไปแล้วแล้วสิ่งใดที่เราคิดไว้ว่าอยากจะได้มันมันยังมาไม่ถึงเราก็ไม่สนใจในมันเขาถือว่าสนใจก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเขายังมาไม่ถึงทรงอารมณ์วางเฉยไว้ในปัจจุบันคิดว่าอะไรจะมาประสิทธิเส,สี่งใดก็ตามที่ผ่านไปแล้วก็ช่างมัน ที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่สนใจรักษากำลังใจในปัจจุบันคือเวลานี้ให้มันดีไว้ถ้าทุกคนทำใจอย่างนี้อารมณ์ใจไม่เศร้าหมองผิวพรรณก็จะผ่องใสก็าำน่ายความธรรมปีตินี่เราจะเห็นกันในว่านักที่จะเดิญสมถกรรมฐานมีปรัสนากรรมฐาน ถ้ากําลังใจของคนบุคคลคนใดเข้าถึงปีติหน้าตายเขาบุคคลนั้นจะมีแต่การแช่มชื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันอย่างชาวบ้านาคนนั้นแก่ยากบางทีอายุเกือบจะเจ็ดสิบปีชาวบ้านบอกแมมคิดว่าอายุสี่สิบหรือว่ายุ่ห้าสิบที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอาศัยกำลังใจของเขามีความสุข ตามที่ปเิมีท่านตรัสในเรื่องชาดกที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปบางตอนก็ได้แต่ท้องเรื่องบางตอนก็ได้ธรรมะตอนนี้เราพบธรรมะกันแล้วฟังไปแล้วก็คิดด้วยช่วยกันพิจารณาต่อไปพระราชาได้ทรงตรัสว่าเวลานี้พ่อไม่ได้เป็นคนกาลิกิน,นีแล้ว พ่อก็ควรจะกลับไปครองราชสมบัติเพื่อประโยชน์แก่นคนหมู่มากเถิดเพราะว่าเวลานี้บัดนี้พ่อก็เอาเครื่องเบญจะราชากุกพันฑ์ฟังใหม่นะพ่อก็เอาเครื่องเบญจะราชากุกุทพันมาด้วยแล้วคือเรื่องของกษัตริย์ เครื่องที่ก,กษัตริย์จะครองเมืองนะเนี่ยเขาต้องมีอะไรเป็นเครื่องประกอบมั่งเครื่องแต่งตัวมีอะไรเครื่องใช้มีอะไรพระราชาดาบอกว่าอามาแล้วนี่ลูกเมื่อกลับไปถึงบ้านเมืองแล้วก็จะได้เข้าสู่ถึงบ้านเมืองแล้วพ่อก็จะสู่ขอลูกของขกษัตริย์อื่นให้มาเป็นไมอักคมเหสี ถ้าลูกอยากจะโบวก็จงบวเถิดแต่ว่าขอให้นางนั้นได้มีโอกาสได้มีโอรสเสีก่อนตระกูลของเราจะได้ไม่เสียวงไปตอนนี้พ่อล่อได้เหตุสมรการขึ้นหนึ่งความเป็นกษัตริย์ความเป็นใหญ่ราการที่สองล่ดเดิมออำนาจของกามารมออิสุตรี โรดฟังคําตอบของพระเตมีพระเตมีได้กราบทูลพระอาจฉวิดาว่าขอดีชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐการบวชควรจะบวชแต่เมื่อยังหนุ่มเพราะว่าสังขารร่างกายของเราตกอยู่ในคติของธรรมดาถ้ามายัางไงต่อฟังของท่านนะเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แก่ถ้าว่าย่างนั้น แต่เมื่อเมื่อความแก่เข้ามาถึงความป่วยไข้ไม่สบ,บายมันก็ตามมานีธ่ธรรมดาเป็นเรื่องขังขันในนั้นที่สุดก็ตายไปตามสภาพเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะตายเมื่อไรจะไปนั่งคิดว่าถ้าจะครองราชสมบัติแล้วก็มีอัครมเหสี คิดว่าจะได้พระราชโอรสคือลูกชายความหวังอันนี้มันหวังไม่ได้แน่นอนดีไม่ดีเราอ,อาจจะตายซะก่อนก่อนที่จะกลับไปถึงพระราชนิเวศก็ได้พระราชวินดาเมื่อได้ทรงสดับคำของมาเตมีก็ลกลับทรงมีความเห็นชอบด้วย อนนี้แต่เทวาท่านก็ตัปเตมีก็ตัดต่อไปว่าพระราชีวินดาก็คงจะทรงเห็นว่าบางคนนะลูกตายก่อนพ่อก่อนแม่ก็มีน้องตายก่อนพี่เหล่านี้ก็มีแล้วถ้าเราจะมัวประมาทในชีวิตคิดว่าจะอยู่ในโลกอย่างไร โลกเราถูกครอบงำไป,ไปด้วยมัจจุราชคือความตายขอพระชีวิดาลองคิดดูถึงสภาวะของในช่างหูกี่ทอผ้าในช่างหกาูกาจะทอผ้าสักผืนหนึ่งทอไปทอไปข้างหน้าไอ้ข้างหน้ามันก็เหลือน,น้อยเข้ามาทุกทีทุกทีมันก็ใกลยย้จะเต็มผื้น ชันใดชีวิตของคนเราก็เป็นเช่นนั้นโรงย่าัวประมาทอยู่เลยเพื่อพุทธเจ้าค่ะถ้อยคําของระเตมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเวลาที่ท่านฟังก็โปรดคิดไปด้วยอตาตมาจะไม่อธิบายเพราะว่าจะได้ไม่ขัดใจชาวบ,บ้านผู้รับฟังสําหรับพระราชวินดาเมื่อสดับแล้วก็คิด คิดอะไรก็คิดอยากจะบวชบ้างคิดว่าการบวชเป็นของดีพราลูกชายของเรานี่มีปัญญามากความจริงตำแหน่งพระราชาเนี่เราก็รับมาจากพระราชบิดาของเราพระราชบิดาก็รับมาจากพระเจ้าปู่พระเจ้าปู่ก็รับมาจากพระเจ้าโทษแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นพระราชาอย่างเรา ท่านก็สวรรคตไปหมดพระญาติพระวงผู้ใหญ่ก็ตายกันไปมากญ <c oughs> าติวงพุผู้น้อยที่เกิดที่หลังเราก็ตายความจริงลูกชายของเราพูดถูกความจริงการบวชเป็นของดีเพราะว่าเราจะคิดตัดห่วงบ่งหญ่การทำอะไรก็ตามการครองบ้านครองเมืองคิดถึงความเป็นใหญ่แต่เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้ว ทรัพส,สมบัติเดิมนาฏราชศักดิ์ที่มีอยู่มันก็หมดไปเหมือนก็ญาติผู้ใหญ่คือพระราชวิด,ดาหรือพระเจ้าปู่เป็นต้นแต่เทว่าพระอ,องค์ก็ยังไม่ไม่ละมานะที่คิดจะทดลองใจลูกชายดูว่าจะมีความมั่นคงเพียงใดก็ท่องตัดต่อไปอีก ตอนนี้ตามธรรบาลีสัมาวชิช่าว้ส,วาวสันสันว่าทรงตัดชักชวนให้ครองราชสมบัติแล้วกยกเอาการมมคุณต่างๆมาล่อไอ้คำว่ากามมคุณนี่หมายถึงผู้ชายต้องการผู้หญิงก็ได้หมายที่ว่าอำนาจราชศัก์ในการเป็นพระราชามันดียังไง เป็นใหญ่กว่าชาวบ,บ้านไปไหนก็มีแต่ความคเคารพนอบนอบมีความเคารพนับถือยกย่องในความเป็นใหญ่แต่พระเตมีก็ก็ยังคงยืนยันเช่นนั้นพร้อมกับอธิบายถึงผลภัยในการครองราชุดสมบัติมีประการต่างๆตอนนี้ถ้าไม่ได้กล่าวไว้ว่า,วาอะไรบ้างจนพระราชาคือพระราชวิดาตก ตก,ตกโตกรงพระไทยวาัชบชเป็นอนุวาที่พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าการครบคนเช่นใดย่อมเป็นหมืนคนเช่นนั้นความจริงพระเตมีนี่ท่านเห็นภายในวัตตะก็เพราะว่าท่านระล,ลึกชาติได้ความจริงเรื่องการรลึกชาติได้ในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของที่ปฏิบัติไม่ยาก จงอย่าไปคิดอาว่าวัสนาบารมีของเราไม่มีคำว่าวัสนาบารมีนี่เอาแค่บารมีก็แล้วกันคนเราม่จะคิดว่าบารมีของเรามันน้อยถ้าเราจะพิจารณากันจริงๆคำว่าบารมีนี่เขาแปลว่าเต็มนะอะไรมันเต็มอาตมานี่เคยพบกับความโง่มาแล้ว บารมีก็คือมีกำลังใจเต็มถ้ากำลังใจของเราเชื่อเชื่อ,อกฎพุงธรรมดาไม่ใช่ว่าเชื่ออย่างไม่ไม่มีเหตุไม่มีผลเชื่อเหตุเชื่อผลจริงๆเรามีสัญญาความจำเราจำได้เรามีปัญญาเป็นเครื่องคิดเราก็คิดได้ ใช้สัญญากับปัญญาให้มันเกิดผลถึงกฎ่องธรรมดาของร่างกายว่ามันเกิดมาแล้วมันก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ท่านเคยเห็นใครไหมที่เกิดมาแล้วไม่แก่มีบ้างไหม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วท่านบอกว่าจะต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วมพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไ,ได้เวลานี้โรงพยาบาลมีเท่าไหรก็ไม่พอคลินิกของหมอมีเท่าไรก็ไม่พอจนกระทั่งหมอที่จะไม่ต้องศึกษาวิชาหมอก็สามารถจะหายกินได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนป่วยไข้ไม่สมบายมีมากแล้วในที่สุดเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็หนีความตายไม่พน้นมันจะต้องเข้าไปชนกับความตายเป็นของธรรมดาสิ่งที่เรารักเราปรารถนาเราชอบใจเราก็จะต้องพัดพรากจากมันไปอย่างอำนาจราชศักิก์คนดาสมบัติทั้งหลาย สำหรับคนที่มัวเมาเอำนาจราชศัก์เมาในทรัพย์สินยึงกระทั่งเกิดความประมาทไม่สร้างความดีคนประเภทนี้มีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขเมื่อชีวิตนี้ไม่มีความสุขถ้าตายไปข้างหน้ามันก็ไม่มีความสุข <c oughs> นี่ถ้าใจของเรามีความยอมรับนับถือกฎธรรมดาที่เรามองเห็น ว่าเกิดแล้วมันต้องแก่ช่วงที่มีชีวิตอยู่มันก็ต้องป่วยและในที่สุดมันก็ต้องตายถ้ากำลังใจของเรามั่นคงอย่างนี้ถ้าเราอยากจะระลึกชาติได้อย่างพระเตมีก็เป็นของธรไม่ยากทรงอารมณ์ให้ทรงตัวมีกำลังใจแน่วแน่อย่างพระเตมี ที่พระเตมีทรงทราบว่าที่พระราชาคือพระราชวิดาสร้างลงโทษนักโทษและพระองค์ก็ทรงหวนึกถึงว่าสมัยหนึ่งพระองค์เคยเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็เป็นพระราชาอย่างพระราชวิดาสร้างลงโทษคนแบบนี้ตายแล้วต้องไปตกนรกสิ้นเวลานาน นับการทรมานอย่างแสนสาหัสที่พระเตมีคิดได้อย่างนี้ไม่ใช่มันจะมีอารมณ์เกิดขึ้นเฉยๆต้องอาศัยการฝึกมาจนช่ำชองมาสมัยนี้ที่พระพุทธเจา้าของเรามาเป็นพระเตมีก็เพราะว่าถึงขั้นปรมัตธรรมรมีมันคือมีกำลังใจมั่นคงอย่างยิ่งไม่ทอ้อถอย วิธีฝึกระล,ะลึกชาติได้ถ้าตามแบบก็รู้สึกว่าจะหนักไปนิดหนึ่งถ้าตามแบบนี้เขาต้องเขียนไปตามแบบ <c oughs> ถ้าวิธีปฏิบัติก็ปฏิบัติกันอย่างนี้คือทรงกำลังใจให้ทรงสมาธิขิ้นเจริญอนาปานุสติกรรมฐานกำหนดเวลาคุมลมให้ใจไว้ สักสองนาทีสามนาทีไม่ยอมให้จิตคิดอะไรเมื่อทรงได้อย่างนี้ทรงคล่องลองแล้วก็ขยับไปเป็นห้านาทีสิบนาทีให้จิตมันคงอยู่ขณะที่ภาวนาและพิจรารณากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าห้ใจออกจิตจะอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการได้นานประมาณัสิบนาทีก็พอ แต่สามารถจะส่งให้ได้รวดเร็วตามความต้องการหลังจากนั้นถ้าสมมติว่าท่านทั้งหลายไม่เคยได้ทิพยคุยานมาก่อนแล้วก็จับภาพพระพุทธรูปก็ได้จับภาพพระพุทธรูปถือว่าเป็นกสินพระพุทธรูปเราจับท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน อาใจจับภาพพระพุทธรูปไว้จนใจจำภาพพระพุทธรูปได้ภาพพระพุทธรูปก็เป็นกสินถ้ามีสภาวะแจ่มใสใจทรงตัวดีก็ลองฝึกถ้าเราต้องการจะรู้อะไรสักหน่อยหนึ่งคิดว่าภาพนี้จนหายไปสิ่งนั้นจนปรากฏภาพสิ่งนั้นก็จะปรากฏเราจะต้องพยายามหัดฝึกเสมอเสมอ ยิ่งกรทั่งด้านทิพยโคุยานนี่คล่องตัวแล้วเมื่อคล่องตัวเข้าถึงชาทนที่สี่ผลนี่พึงได้มาก็คือหนึ่งทิพยโยคุยานสามารถจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นอะไรต่ออะไรได้ตามความต้องการแม้แต่คนอื่นเขานั่งอยู่ที่ไหนเราก็เห็นไกลแสงไกลอยู่ขั้วโลกนี้อาจจะรู้เรื่องของขั้วโลกน้อยก็ได้ เห็นได้ตามความประสงค์เรื่อประการที่สองเมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่ผลที่ตามมาก็คือจุตูปปาตยานรู้ว่าคนและสัตว์ที่เกิดมานี่ก่อนจะเกิดมาจากไหนตายแล้วไปอยู่ที่ไหนสามปเพนิวาสานุสติยานสาม,มารถระลึกชาิได้ตามความต้องการ สี่เจตบปริยา,ยานสามารถจะรู้กำลังใจของเราว่าเวลานี้ใจของเรามีกิเลสอะไรฝังอยู่บ้างแล้วสามารถจะรู้กำลังใจของบุคคลอื่นว่าเขาได้อะไรเขายังมีกิเลสมากน้อยเพียงใดเขามีความสุขความทุกข์เพราะเรื่องอะไรเป็นสำคัญแล้วก็อตีต่างสิญญาณสามารถจะรู้เรื่องราวในอดีตของตัวเองคนได้ของบุคคลอื่นคนได้ ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอน,นาคอขอโทษอดีตที่ล่วงมาแล้วนะสามารถจะรู้เรื่องราวของเราในอดีตหรือบุคคลหรือวัตถุหรือสัตว์เมื่าก่อนนี้เป็นอะไรอน,นาคต่างสัญญาณรู้เรื่องราวในอนาคตทุกอย่างได้ปัจจุบันนางสัญญาณเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทําอะไรบ้างมีสุขมีทุกข์ประการใดเรารู้ ยะถากรรมตายยานผลที่เกิดความเดือดร้อนกับเราก็ดีมีความสุขกับตัวเราเองก็ดีหรือกับบุคคลอื่นก็ดีเป็นเพราะอะไรเป็นผลในอดีตและปัจจุบันเรารู้นี่เรื่องราวที่พระเตมีท่านบอกว่าระลึกชาติได้นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหลักสูตรในพระพุทธศาสนาของเรามี ถ้าว่าเราตั้งใจกันจริงๆแล้วก็สิ่งท่านหลายเหล่านี้มันเป็นของฝึกไม่ยากคำว่ายากหรือไม่ยากก็อยู่ที่ตัวคนท่านเองไม่มีใครที่จะไปยกจอปอปั่นให้คนนั้นได้ดีคนนี้ได้ดีอันนี้ทำไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาตรัสเพียงว่าอาคาตาโรตถาคาตา ตาหาคตะเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้นเหมือนกับครูสอนเด็กนักเรียนครูมีความหวังเดียวหวังดีกับนักเรียนนักศึกษาแต่ว่านักเรียนนักศึกษาไม่สนใจในถ้อยคําหรือว,วิชาความรู้ความประพบติครูสอนครูก็ไม่สามารถจะทําให้เขาดีได้ชันใด แม่การประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามท่านกําลังใจเราไม่เข้มแข็งมันก็ไม่ได้ถ้ากําลังใจเข้มแข็งแค่ที่ประยุกตญานเป็นชานโลกีตามที่ท่านเคยปฏิบัติกันได้ทั้งบาสิ่งท่านหลายเหล่านี้มันเรื่องเล็กๆ เหมือนกับกินข้าวตักข้าวในจานเข้าปากเท่านั้นก็สามารถทำได้ดีตอนนี้ไปก็ฟังเรื่องเขาว่าเตมีอีกหน่อยหนึ่งเวลามันใกล้จะหมดอาตมาก็ชวนท่านแวะข้างทางซะด้วยขอภัยด้วยแต่เพื่อเป็นประโยชน์ไปยาหาว่าเป็นเครื่องเหลวไหลเพราะเรื่องนี้อาตมากล้าทดน่ากล้าท้าให้ทน่านหลายลองปฏิบัติ เพราะว่าพระธรรมคํา,าสัส่งสอนพระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภักไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเป็นของทําได้เวลานี้เด็กตัวเล็กๆยังหลานชายท่านพลโทโทนทองสวนทรทั์เพ่งกองปรญชาการอาหารสูงสุดเธอทําได้ดีคนหนึ่งอายุสิบปีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดปีนะที่พูดนี่เป็นเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิเอ็ด ว่าเดี๋ยวเสียงมันข้างไปหลายปีก็จะคิดว่าเธออายุเท่านั้นเธอฝึกประเดี๋ยวเดียวเธอก็ได้เพราะว่าเด็กไม่มีข้างบนต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลทรงเล่าเรื่องต่อไปเมื่อวราชาตั้งใจจะบชตัดสินพระไทยแน่ว่าบทแน่จึงทรงแห้าวกลองไปตีประกาศว่าสมัยนั้นไม่มีขยายเสียงไม่มีวิทยุ ว่าใครอยากจะได้อยากจะบทในสำนักของมาเตมีก็จงบวทได้ตามอธัธยาศัยและไม่ใช่แต่เท่านั้นยงยังทรงให้เขาจารึกเป็นตัวอักษรเป็นหนังสือคำสั่งลงในแผ่นทองคำเอาไปติดไว้ที่เสาท้องพระโรงท้องพระโรงสมัยนั้นก็บ้านธรรมดาธรรมดาเข้าง่ายออกง่าย สมเประกาศว่าใครต้องการทรัพย์สมบัติใดๆในคลังหลวงจงนำามาไปตามความประสงค์คนนั้นไปตามสบายพร้อมกันนั้นก็สั่งให้เปิดพระคลังทั้งดิบสองพระคลังเพื่อให้ค,คนที่ปรารถนาจะได้เอาไปจะได้ขนได้ไปตามชอบใจบรรดาไปชารัรดสนดานหลายก็พากันแตกตืน่น ความจริงไม่ใช่แตกตื่นไปไหนไม่ใช่แตกตื่นไปคนทรัพยคนสินพากันแตกตื่นไปบสถในสำนักคขาเตมตเอมีบ้านเรือนก็พากันเปิดทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจบรรดาบริเวณป่าที่พรตเตมีอยู่ที่นั่นท่านกล่าวว่ามีปริมาณยาวสามโย์กว้างสามโย์เต็ไมไปด้วยดาบท,ทนั้น ถ้ากันดาบาศินีหมายความดาบคือฤาษีผู้ชายท่านตาบาศินีก็ได้ในฤาษีผู้หญิงท้า่กลา่าวตอบไปขอพูดอีกนิดในเวลาหลือหนึ่งนาทีบรรดารถช่างละมาที่พระราชานำมาแต่เมืองต,งต่างๆแต่เมืองก็ให้ปล่อยไม่ต้องรักษา ปล่อยมันให้สุดโทรมผุพังไปตามสภาพช้างมาก,ก็ปล่อยเข้าป่ากลายเป็นช้างป่ามาป่าไปเป็นนันว่าบ้านเมืองทั้งหลายบ้านเมืองนั้นก็กลายเป็นบ้านร้างเมืองร้างทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีใครสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระธรรมเทศนาที่พระเตมีท่านแสดงมามีเหตุมีผลสร้างคนให้เกิดความเดือมใส อาราบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ต้องยุติก่อนสชานแบบวันนี้ขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทกลับก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์พุนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี